ตำบักทุเรียนนี่ละจ้า
ตำบักทุเรียนจ้า
คือก็คือว่าเฮาก็สิมาพิสูจน์เด้อจ้าว่าตำบักทุเรียนนี่มันสิแซ่บหรือบ่แซ่บเด้อจ้าคันแซ่บพี่ๆก็สิเฮ็ดตามได้เด้อจ้าคันบ่แซ่บพี่ๆก็บ่ต้องไปเสียเวลาเด้อจ้า
แม่แล้วจ้า แม่แล้วจ้า
อืมโอ้ลืมใจยังบ่ซิม สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้า
น้องอิมจ้า
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ้มอิมนะจ๊ะจ้า
อุ้มอิม
คุณผู้ชมจ้าและตอนนี้น้องอุ้มอิมก็อยู่ที่ทงไฮทงหน้าเด้อจ้าคุณผู้ชม
แม่แล้วจ้า
คุณผู้ชมจ้าก็คือว่าพี่ๆนี่แนมเห็นวัตถุดิบอุปกรณ์ของน้องอุ้มอิมมันบ่จ้ากะสิมีครกมีสักมีอันวัตถุดิบนู่นนี่นั่นเด้อจ้าพี่ๆก็คงสิคิดว่าน้องอุ้มอิมสิมาตำบักหุ่งมันบ่จ้าบ่แม่นจ้าคุณผู้ชมก็คือว่ามื้อนี้นี่น้องอุ้มอิมสิพากันมาเฮ็ดเมนูตำบักทุเรียนจ้า
โอ้
และนี่ก็คือบักทุเรียนของเฮาเด้อจ้าแต่ว่าสิเป็นบักทุเรียนดิบเด้อจ้าคุณผู้ชม
บักทุเรียน แม่แล้วจ้า
อุ้มขาว่าซอยอิ่มนะจ้า
จ้า
อุ้ย ให้แต่เขาเว้าพอได้แล้วจ้าก็ฮอดบักทุเรียนดิบนี่แหละจ้าโอ้ แม่นแล้วจ้าก็เพราะว่าแม่นี่นี่น้องอุ้มอิมกับอีแม่ไปซื้อบักทุเรียนอยู่ตลาดเป็นบ่จ้าอีแม่น้องอุ้มอิมก็เลยบอกพ่อค้าว่าพ่อค้าเอาหน่วยแบบพอดีกินนะจ้า
แม่แล้วจ้า
มาที่นี่พ่อค้าก็เลยเคาะเปลือกบักทุเรียนก๊อกก๊อก โอ้เอาหน่วยนี่บ่แม่น้องอุ้มอิม น้องอุ้มอิมก็เลยว่าจัดไปเลยจ้า
เอาจ้า แม่แล้วจ้า
พ่อ เอามาเปิดอยู่บ้านเนี่ยจ้ะเอามาเคอยู่บ้านอู้ดีจัดเลยจ้าได้บักทุเรียนดิบด้วยจ้า
จัดอีหลีเลยจ้าคุณผู้ชม เรียบได้
อือหือแบบ
ก็คือว่าหนุ่มอิมหนีผ้าแล้วด้วยจ้าคือว่าคันสิเอา
คันสิเอาทิ้งไว้นี่ก็คงสิเป็นแนวอื่นนะจ้าคุณผู้ชมน้องอุ๋มอิมก็ สิเอามาแปรรูปด้วยจ้า
แม่นแล้วจ้าก็คือว่าเป็นเมนูตำบักทุเรียนนี่ละจ้า
เป็น ตำบักทุเรียนจ้า ก็คือก็คือว่าเฮาก็สิมาพิสูจน์เด้อจ้าว่าตำบักทุเรียนนี่มันสิแซ่บหรือบ่แซ่บเด้อจ้าคันแซ่บพี่ๆก็สิเฮ็ดตามได้เด้อจ้าคันบ่แซ่บพี่ๆก็บ่ต้องไปเสียเวลาเด้อจ้า
แม่แล้วจ้า แม่แล้วจ้าไม่ต้องเสียเวลาเฮ็ดตามน้องอิมนะจ้าคุณผู้ชม
แม่แล้วจ้า
กะสั่นเอาเป็นว่าเฮามาเฮ็ดกันเลยดีกว่าจ้า
ขั้นตอนแรกอะไรคะ
ใส่บักพริกจ้ากระเทียมจ้าตามด้วยน้ำตาลปี๊บจ้า แล้วก็ใส่ผงนัวจ้า แล้วเราก็ตำตำให้มันแหลกเลยเด้อจ้า ตำให้แหลกเลยจ้า นี่จ้าแล้วเราก็ใส่ถั่วลิสงจ้าแล้วก็ตำตำให้มันแหลกเลยเด้อจ้า พอแหลกแล้วตามด้วยบักเขียเคี่ยบักนาวนะจ้าแล้วก็น้ำบักขามเปียกจ้า มาเลยจ้านี่ ตามด้วยน้ำปลาจ้า แล้วเฮาก็สิยั่วๆให้เข้ากันเลยเด้อจ้า แล้วก็ใส่ บักทุเรียนดิบของเฮานั่นเองจ้า ตามด้วยข้าวโพดจ้า แล้วเฮาก็ตำตำให้มันเข้ากันอีกเด้อจ้า แค่นี้เฮาก็สิได้เมนูตำบักทุเรียนแล้วจ้า
คุณผู้ชมจ๋าและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เฮาสิมาพิสูจน์ว่า เมนูตำบักทุเรียนนี่เด้อจ้าสิแซ่บหรือว่าบ่แซ่บเด้อจ้าคุณผู้ชม และตอนนี้พี่ๆคงได้ยินเสียงรถไถเพิ่นไถนาอยู่ข้างหลังเด้อจ้าก็เพราะว่า
แม่นจ้า
เพิ่นมาไถนาเด้อจ้าแต่ว่าน้องอุ๋มอิ๋มมาก่อนเพิ่นเด้อจ้าเพิ่นมารุ่นเด้อจ้าน้องอุ๋มอิ๋มก็บ่ น้องอุ๋มอิ๋มก็บ่ยอมแพ้เพิ่นเด้อจ้าน้องอุ๋มอิ๋มสิว่าเสียงดัง
แม่นจ้า
ๆ เอาเด้อจ้า
แต่ว่าหน้าเพิ่นก็จ้าว่าหน้าน้องอิมจ้า
แม่นแล้วจ้าน้องอุ๋มอิ๋มก็สิ สู่เพิ่นเด้อจ้าสิถ่ายคลิปต่อจนว่าจบเลยเด้อจ้าคุณผู้ชมก็สั่น
แม่นจ้าต่อเลยจ้า
ต่อเลยเด้อจ้าเฮามาพิสูจน์กันเลยดีกว่าจ้าคุณผู้ชม อาวุธพร้อมจ้ะ
น้องอุ้มอิมก็เริ่มก็สิเริ่มซิมน้ำก่อนเด้อจ้ะ
แม่แล้วจ้ะ อืมโอ้ลืมใจยังไม่ซิม อืม
อืม
รสชาติก็สิเป็นแบบเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเด้อจ้ะคือจัง
คล้ายๆยำจ้ะ
แม่แล้วจ้ะคุณผู้ชม อืมว้าวเสียงแห้งๆนะจ้า
อืม คล้ายๆยำนะจ้ะ
แม่นแล้วจ้ะ
แต่ใส่ได้อยู่ได้อจ้ะ
แม่นจ้ะ
แซ่บอยู่จ้ะ
เฮาสิมาซิมบัก ทุเรียนก่อนนะจ้ะเนื้อบักทุเรียนเด้อจ้ะ นี่จ้ะคุณผู้ชม
ขอลองซิมตัวนี้ก่อนด้วยจ้ะ รสชาติยังไงคะ
อืม
อืม กะรสชาติใส่ได้อยู่ได้จ้ะ
มันก็บ่ได้แย่เด้อจ้ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจ๊ะ
อืม
บักทุเรียนของเฮานี่เป็นบักทุเรียนดิบแม่นบ่จ้ามันก็สิมันแม่นบ่จ้าแล้วก็เฮานี่ก็สิบ่ได้กินของบักทุเรียนเด้อจ้าเพราะว่ามันดิบอยู่เด้อจ้า
มันดิบจ้ะ อืม
มันได้ feel แบบว่า เปรี้ยวหวานคือจังยำบักทุเรียนนี่เด้อจ้าคุณผู้ชม
แม่นจ้ะแล้วก็คือจังตำไทยเด้อจ้ะแม่นแล้วจ้ะ
ยำไทยก็ว่านะจ้ะ
อืม
สรุปแล้วผ่านบ่ผ่านนี่ลูก
จ้ะจ้ะ
ผ่านผ่านอยู่จ้ะ
อืม แซ่บเลยจ้ะเมนูนี่
สำหรับน้องอุ๋มอิ๋มก็คือว่าผ่านอยู่เด้อจ้ะ
นี่เด้อจ้ะคุณผู้ชม
พี่ๆผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดตามได้เลยเด้อจ้ะเพราะว่ามันผ่านเด้อจ้ะ
ซื้อมา ต่อไปซื้อมาจังไดก็บ่เสียเที่ยวเด้อจ้ะคันมันดิบเฮาก็เอามาย่ำจ้ะเออเฮาก็เอามาตำนะจ้ะ
แม่แล้วจ้ะ
มันคล้ายๆย่ำจ้ะคันมันสุกเฮาก็กินเลยจ้ะ
ว้าว
อืม บาดนี่จ้ะ อืม
แซ่บอีหลีจ้ะคุณผู้ชมสำหรับเมนูนี้ก็โอเคเลยจ้ะ อืม
ผ่านนะจ๊ะคุณผู้ชมสำหรับการพิสูจน์กินเมนูตำบักทุเรียนในมือนี้นะจ๊ะ
แซ่บอีหลีจ้า
แม่แล้วจ้ะ สำหรับพี่ๆคนใดที่อยากเฮ็ดเมนูนี้ตามเด้อจ้ะเพราะว่าไปซื้อมามันดิบเป็นว่าจ้ะก็เฮ็ดตามได้เลยเด้อจ้ะเพราะว่ามันผ่านอยู่เด้อจ้ะคุณผู้ชม
แม่นจ้าจังบ่เสียเที่ยวได้จ้าไปซื้อใหม่จ้า
แม่แล้วจ้ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านนำแน่เด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่ด้วยจ้า
แม่แล้วจ้าสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้าบ๊ายบายหนูแน่ขอมันเอื้อยเห็นแม่กอกให้ครบเลยจ้า
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย